นี่ละค่ะพากันพาออกมากินนะคะนวลบ่กินได้กินแต่น้ำมัน <laughs> นี่ละค่ะมะพร้าวจ้ามะพร้าวจ้ามะพร้าวน้ำหอมจ้าเพิ่นว่าแซ่บแซ่บจ้า
มาเข้าไหนเจ้าถูกยาง
สวัสดีค่ะพี่น้อง เจ๊ฟ้าสิมะพร้าวมะพร้าวจ้า
โอ้ยมาเข้ากับน้ำใจก็
ได้มะพร้าวเด้อจ้าเด้อมะพร้าวกันหน่วยใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องขยับให้กล้องเห็นก่อน เห็นอยู่บ่จ้า
โอ้ยอย่าไปยับไปเข้าเห็นเขา
เออ
อายมาข้าวนะ
มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวก็หน่วยบ่งามจ้ะพี่น้องจ้ามะพร้าวก็ได้ เขาฟันทั้งเสร็จประทิน
ไอ้วันนี้
ฟันทั้งก้นบ่
คลิปจะเฮ็ดมัน ท้ายคลิปจะพันมาข้าวผมจะปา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 
<laughs> ฟันมะพร้าวพี่น้องจ้าฟันมะพร้าวเด้อจ้าเด้อเนี่ยค่ะมะพร้าวค่ะ มะพร้าวน้ำหอมเพิ่นว่า ต้นละร้อยห้าสิบบาทซื้อมาเพิ่นเอามะพร้าวเตี้ย บาทเทือซื้อมาแล้วแล้วบ่แม่นมะพร้าวเตี้ยพี่น้องเลย
ข้าวสูง
เป็นมะพร้าวสูงจ้ะ จังแมนคักจังแมนแน่เป็นตาสิได้กินบ่นอนนี่นอ อ่าโอ้น้ำเฮียล่ะบัดนี้ แล้วจะเด้อโอ้ยเฮียเบิดเลยเห็นได้สิได้กิน โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินจ้อยแต่บัดนี้ น้ำเฮียละจ้า
ใช่ใช่ ยาวลงเด้ออายเขาคลิปนี้ ยาวลงเขาอายเขา
<laughs> ได้ซ้ำนี่พี่น้อง
โอ้ยเศร้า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 ยาวลงเด้อ
โอ้ ย อืม
อายคนอายคน
อืม น้องชายว่าอย่าเอาลงเด้ออยากอายคนคนเนาะ อืม อ่าแซ่บค่ะ
ห้องผม
นี่ค่ะ ยังไม่แต่ เป็นเขาเอ่ยนะเป็นเนื้อมันออกมาเนาะเป็นนวลมันออกมามันยังอ่อนแห้งอยู่ค่ะแต่ว่าฟันกินน้ำมันน่ะนะคะ ฟันกินน้ำมันจ้ะโอ้แซ่บจ้ะกินน้ำมะพร้าว สิหน้าตาอ่อนเยาว์ สิ
นี่ก็เขาถูก
สิบ่เฒ่าเร็วเพิ่นว่า
หน้าหนาว
กินน้ำมะพร้าว
ตรงนักก็เก่า
แม่นบ่
ปีนี้เท่าซ้ำนี่ปีหน้าเท่าก็นี้
ย่างย่างบ่ทันละเฒ่ากำลังขึ้นเลขสี่บ่ทันละเฒ่า โอ้เมื่อกี้นี่บ่ผ่านเฮ้ยฟัน มันอ่อนโพด
ตัวนี้สปอร์ตอีกอยู่นี่
อ๋อนี่เป็นน้ำคักเลยค่ะอีกก็เด้อดูดกินอีกก่อนจ้ะ เพิ่นว่ากินมะพร้าวย่ำ ย่ำสายๆมันสิสมเพิ่นนะ
มันก็บีบง่าย
อืม อืมแซ่บค่ะพี่น้อง เอาไปกินจะสมัครแซ่บแซ่บจ้าเบิร์ดสองหมาก พ่อละจ้าพ่อละจ้า อิ่มอิ่มค่ะ นี่ละจ้าต้นมะพร้าวจ้าที่พากินเมื่อกี้นี่นะสูงสูงพี่น้องเลย สูงคักสูงแน่จ้าตอนซื้อเพิ่นบอกว่ามะพร้าวเตี้ยจ้าแต่ว่าหลายปีมาละสูงขลาดขลาดขึ้นค่ะพี่น้องจ้าแบบนี้ละเนาะค่ะเนาะนี่ละค่ะมะพร้าวจ้า